หมอจะอธิบายธรรมชาติของหัวใจนะคะ ในศาสตร์แพทย์แผนจีน หัวใจเนี่ยเขา ชอบความรู้สึกยินดีนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกยินดีเนี่ยก็ทำให้หัวใจเราอิ่ม ได้ แต่มันจะมีเคสเคสหนึ่งนะคะที่ดีใจจนหัวใจวายเสียชีวิตแบบนี้นะคะ ก็คือ สีซางซินภาษาจีนนะคะ ก็คือการที่เราดีใจมากจนเกินไปเนี่ยก็สามารถทำร้ายหัวใจได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับอารมณ์ความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า ความคิดมาก มันทำให้พลังลมปราณชี่ในร่างกายเราติดขัดเดินไม่ดีนะคะ ก็จะทำร้ายหัวใจได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ อะไรที่ ดีกับหัวใจที่สุดก็คือความยินดี ความรู้สึกยินดีก็พอนะคะ มันจะทำให้พลังชี่ในร่างกายหวน หรือทำให้พลังชี่ในร่างกายเนี่ยมันนุ่มนวลขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นพลังดีๆ บำรุงหัวใจนะคะ อาการที่คุณพ่อคุณแม่หัวใจวายเฉียบพลันนะคะ อาจจะบ่งบอกถึงการใช้ชีวิต ทำงานใช้ชีวิตมาตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะ ว่าอาจจะอยู่กับงานที่ มีภาวะทางอารมณ์ที่เครียดมาก อารมณ์เขาอาจจะสวิงง่ายมากๆ ไปเจอเรื่อง ที่ทำร้ายจิตใจมากนะคะทำให้วายเฉียบพลันได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องพยายามผ่อนคลายความเครียดนั้นนะคะ ด้วยอารมณ์ยินดี ลองหาเรื่องทำที่เรารู้สึกทำแล้วมันยินดีกับหัวใจเรานะคะ ก็เป็นการบำรุงด้วยอารมณ์ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ อาหารที่บำรุงหัวใจเนี่ย